One of time in the middle of nowhere คุย เอ้ยดูนั่นสิบัส ดูนั่นสิเด็กคนนั้นที่กำลังเดินมาอยู่นะ ฉันว่าอย่าดีกว่านะคาวบอยนายยังอยู่ในภารกิจนะ เฮ้นายจะไปไหนนะ มี มีงูอยู่ในกางเกงในฉัน และมันกำลังแข็ง เฮ้ยเจ้าหนูที่ตรงนั้นมีของเล่นนะ เฮ้ยลูกเข้ามานี่สิ ครับผม จะพาไปดูของดี อะไรเหรอครับ แค่เดินไป ที่โขดหินที่ตรงนั้นไปกับฉัน มันเป็นเหมือนดังฝัน เจ้าหนูก้มลงแล้วถอดกางเกงออกซะ แล้วฉันจะพาเธอไปสวรรค์ ฉันจะพาเธอไปสวรรค์ คาวบอยหยอกเอง สตาร์คอมมานตอบด้วย ตอนนี้คอมมานคาวบอยหยอกเลขเจ็ด ทำไมต้องทำทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย ทำไมต้องทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ย ทำไมทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย ร้องไห้แล้วกูต้องมาร้องเพลงอะไรอย่างนี้ด้วย